สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ในดินแดนล้านช้างที่ยึดถือระเบียบวินัยและความจงรักภักดีเป็นที่ตั้ง การก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของสายอาชีพทหารและตำรวจนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่น้อย ท่ามกลางนายทหารนับหมื่นนาย ตลอดระยะเวลากว่าครึ่งศตวรรษ มีเพียง 5 ขุนพลเท่านั้นที่ได้รับเกียรติสูงสุดให้ประดับดาวบนบ่าในชั้นยศพลเอก ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งบารมี และฐานะทางด่านการเมืองที่สั่นคลอนไม่ได้ ทำไมยศพลเอกในสปปลาวถึงมีความขลังและทรงพลังขนาดนี้ และเหตุใดเก้าอี้ตัวนี้ถึงถูกเว้นว่างไว้นานหลายทศวรรษก่อนจะถูกส่งต่อถึงกัน ขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนรอยเส้นทางเกียรติยศ ขุดคุ้ยประวัติศาสตร์การเมือง ผ่านดวงดาวบนบ่าของเหล่ารัฐบุรุษ ตั้งแต่ยุคก่อร่างสร้างตัว จนถึงยุคเปลี่ยนผ่านสู่ผู้นำรุ่นใหม่ เจาะลึกเหตุผลเบื้องหลังที่ว่าทำไมตัวเลข 5 ถึงเป็นตัวเลขที่สะท้อนอำนาจที่แท้จริงของประเทศนี้ รับฟังเรื่องราวที่จะทำให้คุณเข้าใจโครงสร้างความมั่นคงของลาว ในแบบที่ไม่มีใครเคยบอกคุณมาก่อน ไปพร้อมกันครับ
ครับ หากเรามองไปยังกองทัพในหลายประเทศ ยศพลเอกอาจดูเป็นตำแหน่งที่มีจำนวนไม่น้อยตามโครงสร้างกำลังพล แต่สำหรับสปปลาว ยศนี้กลับมีสถานะเปรียบเสมือน ยอดเขาที่สูงชันที่สุด ซึ่งมีผู้ไปถึงเพียง 5 ท่านตลอดประวัติศาสตร์เกือบ 50 ปี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นยุทธศาสตร์การคุมอำนาจที่แยบยลและเข้มงวดอย่างยิ่ง ปริศนาความลึกลับของตัวเลข 5 เริ่มต้นจากแนวคิดว่า ยศพลเอกในลาวไม่ได้ถูกมอบให้ตามอายุราชการ หรือโควต้าประจำปี แต่ถูกผูกติดอยู่กับสามเหลี่ยมแห่งอำนาจที่ประกอบด้วยพรรค รัฐ และกองทัพอย่างเหนียวแน่น ผู้ที่จะก้าวขึ้นสู่จุดนี้ได้ต้องข้ามผ่านด่านหินที่น้อยคนนักจะทำได้ ใช่ครับ ด่านแรกคือสถานะในกรมการเมือง หรือโพลิตบูโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจสูงสุดของประเทศ เราจะพบว่าพลเอกทั้ง 5 ท่านไม่ได้เป็นเพียงผู้บัญชาการทหาร แต่เป็นหนึ่งในสมาชิกกรมการเมืองที่มีสิทธิ์กำหนดทิศทางของชาติ การประดับยศพลเอกจึงเป็นการส่งสัญญาณว่า บุคคลผู้นี้คือผู้คุมกำลังพลที่พรรคไว้วางใจที่สุด การจำกัดจำนวนพลเอกจึงเป็นการจำกัดจำนวนผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จ เพื่อป้องกันการกระจายอำนาจที่อาจนำไปสู่ความไม่มั่นคงภายในนั่นเองครับ
ครับ นอกจากนี้ในเชิงจิตวิทยาและความขลัง ยศพลเอกถูกวางไว้เพื่อเป็นเกียรติยศเฉพาะตัวสำหรับผู้ที่มีผลงานระดับพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ เช่น ท่านคำไตและท่านศรีสวาทที่เป็นขุนพลยุคก่อตั้ง การเว้นว่างช่วงยาวนานกว่า 30 ปีหลังยุคของท่านทั้งสอง จึงเป็นการสร้างมาตรฐานที่สูงลิบหลิว ว่าหากผลงานไม่ถึงขั้น หรือบารมีไม่ถึงระดับเสาหลัก ยศนี้จะไม่มีวันถูกปลดล็อกออกมาใช้งาน ดังนั้นความน้อยจึงคือความทรงพลัง เพราะในลาว ยศพลเอกไม่ได้หมายถึงการเป็นหัวหน้าทหารเพียงอย่างเดียว แต่มันหมายถึงการเป็นผู้พิทักษ์พรรคและรัฐ ที่มีบารมีเหนือกว่านายทหารทั้งปวงอย่างขาดลอยครับ ในตอนตัดไปเราจะไปขุดคุ้ยประวัติของพลเอกคนแรก ท่านคำไตสีพันดอน บุรุษผู้เป็นคนวางกฎเกณฑ์ และรากฐานของกองทัพลาวทั้งหมด ท่านก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนี้ในยุคที่เต็มไปด้วยควันปืนได้อย่างไร
ใช่ครับ หากจะกล่าวถึงบิดาแห่งกองทัพประชาชนลาว คงไม่มีนามใดเกรียงไกรไปกว่าท่านพลเอกคำไตสีพันดอน ชายผู้เกิดในดินแดนเกาะดอนโขง แขวงจำปาสัก ผู้ซึ่งเปลี่ยนสถานะจากพนักงานไปรษณีย์ธรรมดาธรรมดาในยุคอาณานิคม สู่การเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้กุมชะตากรรมของประเทศชาติ การก้าวขึ้นสู่ชั้นยศพลเอก เป็นคนแรกของประเทศในปี 1980 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเป็นเพียงการปูนบำเหน็จตามวาระ แต่มันคือการประกาศศักดาว่า ท่านคือขุนพลคู่บารมีของประธานไกรสอนพรหมวิหารอย่างแท้จริง ในช่วงสงครามกู้ชาติ ท่านคำไปคือผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพปลดปล่อยประชาชนลาว ที่วางแผนยุทธศาสตร์อย่างแยบยล ท่านไม่ได้รบด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว แต่รบด้วยจิตวิทยาและยุทธศาสตร์มวลชน จนสามารถเปลี่ยนผ่านประเทศสู่ระบอบใหม่ได้สำเร็จในปี 1975
ครับผม ความเด็ดขาดของท่านคำไปนั้นเป็นที่เลื่องลือ ในห้วงที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศ ท่านได้วางรากฐานโครงสร้างกองทัพให้เป็นกองทัพของพรรคอย่างเบ็ดเสร็จ โดยมีคำขวัญที่เป็นอมตะว่า กองทัพต้องเป็นหัวหอกทั้งในแนวหน้า และการพัฒนาแนวหลัง ท่านคือผู้อยู่เบื้องหลังการจัดตั้งหน่วยรบพิเศษ และกองพันที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ลาว แม้ในภายหลังท่านจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดทางการเมือง ทั้งนายกรัฐมนตรีและประธานประเทศ แต่ภาพจำของประชาชนคือ นายพลเอกผู้ถ่อมตัวแต่ทรงอำนาจ ท่านคือผู้ปิดทองหลังพระในหลายวิกฤตการณ์และเป็นผู้ที่ทำให้กองทัพลาวมีความเป็นปึกแผ่นจนถึงปัจจุบัน การที่ท่านยังคงมีสุขภาพแข็งแรง และเป็นที่เคารพรักในวัยกว่า 100 ปี คือเครื่องพิสูจน์ถึงบารมีที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน
ครับ เกียรติประวัติของท่านคำไตไม่ใช่แค่เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์แต่คือบทเรียนของการสร้างชาติจากศูนย์ ผ่านปลายกระบอกปืนและมันสมองระดับอัจฉริยะ ซึ่งสิ่งนี้เองที่ส่งต่อแรงบันดาลใจไปยังพลเอกคนต่อๆมาในหน้าประวัติศาสตร์
ต่อไปเราจะไปทำความรู้จักกับขุนพลอีกท่านหนึ่ง ที่ได้รับยศพลเอกในวันเดียวกับท่านคำไต นั่นคือพลเอกศรีสวัสดิ์แก้วบุญพันธ์ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นมือประสานสิบทิศแห่งกองทัพลาว
ครับผม หากจะกล่าวถึงขุนพลผู้เป็นดั่งมือขวาในการกรำศึกและวางรากฐานอำนาจให้กับสปปลาว ชื่อของพลเอกศรีสวัสดิ์แก้วบุญพันธ์จะต้องถูกจารึกไว้ในฐานะบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ท่านไม่ใช่เพียงทหารที่เก่งกาจในสนามรบ แต่ยังเป็นนักยุทธศาสตร์ผู้กุมกลไกความมั่นคงของประเทศในช่วงหัวเลี้ยวต่อสำคัญ ท่านศรีสวัสดิ์ได้รับความไว้วางใจอย่างสูงสุด ให้ประดับยศพลเอก เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 1980 ซึ่งเป็นการประดับยศในวันเดียวกับท่านคำไตสีพันดอน การก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดพร้อมกันของสองขุนพลนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการประกาศให้โลกเห็นว่า กองทัพประชาชนลาว มีสองเสาหลักที่จะคอยค้ำจุนอำนาจรัฐใหม่ในขณะนั้น
ครับ สิ่งที่น่าสนใจจากการขุดคุ้ยประวัติของท่านคือ บทบาทผู้บัญชาการทหารสูงสุด และประธานคณะเสนาธิการ ซึ่งทำให้ท่านเป็นผู้กุมกำลังพลอย่างเบ็ดเสร็จ ในช่วงปี 1980 นั้น สปปลาวยังคงต้องเผชิญกับภัยคุกคามรอบด้าน ทั้งความขัดแย้งตามแนวชายแดน และการจัดระเบียบโครงสร้างภายในที่ยังไม่นิ่ง ท่านศรีสวัสดิ์คือผู้ที่คอยจัดการงานหลังบ้าน และหน้าด่านอย่างไม่ย่อท้อ บารมีของท่านแผ่ขยายไปทั่วกองทัพ จนได้รับฉายาว่าเป็นยอดขุนพลคู่บารมีของท่านไกรสรพรหมวิหาร
ครับ แต่สิ่งที่ทำให้พลเอกศรีสวัสดิ์แตกต่าง คือทักษะทางการเมืองที่เฉียบคม ท่านดำรงตำแหน่งสำคัญไล่เรียงตั้งแต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศ ซึ่งดูแลความมั่นคงทั้งหมด นายกเทศมนตรีกำแพงนครหลวงเวียงจันทร์ไปจนถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและประธานแนวลาวสร้างชาติ การที่ท่านสามารถบริหารงานได้ทั้งฝ่ายปืน และฝ่ายการเมืองได้อย่างแนบเนียน คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ท่านรักษาฐานอำนาจไว้ได้อย่างยาวนาน เกร็ดลึกที่หลายคนอาจไม่ทราบคือ ท่านศรีสวัสดิ์เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ ในการเจรจาและรักษาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านในยามวิกฤต ความสุขุมและการตัดสินใจที่เด็ดขาดทำให้ท่านเป็นที่เคารพเกรงขามในหลายฝ่าย การได้รับยศพลเอกของท่านจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุโส แต่คือการตอบแทนความจงรักภักดี และผลงานที่แลกมาด้วยการร่วมเป็นร่วมตายในสมรภูมิมาอย่างยาวนาน
ใช่ครับ หากเรากางแผนผังประวัติศาสตร์กองทัพลาวออกมาดู จะพบช่วงเวลาที่น่าฉงนใจอยู่ช่วงหนึ่ง นั่นคือช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างปี 1980 ถึงปี 2018 รวมระยะเวลากว่า 38 ปี ที่แผ่นดินจำปาสักและล้านช้าง ไม่มีการแต่งตั้งยศพลเอกเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่ท่านเดียว หลังจากที่ท่านพลเอกคำไตสีพันดอน และท่านพลเอกศรีสวัสดิ์แก้วบุญพันธ์ได้รับประดับยศไปในช่วงสถาปนาประเทศใหม่ๆ ราวกับว่าดวงดาวบนบ่าขุนพลลาวได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่นั้น การขุดคุ้ยลึกลงไปในยุคแห่งความถ่อมตนนี้ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่มันคือยุทธศาสตร์การบริหารอำนาจที่แยบยลของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวในช่วงเวลานั้น ลาวเลือกที่จะบริหารกองทัพผ่านโครงสร้างที่เน้นคณะพรรคมากกว่าตัวบุคคล นายทหารระดับสูงที่กุมบังเหียนกระทรวงป้องกันประเทศในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นท่านพลโทจูมมลีไซยสอนหรือท่านพลโทดวงใจพิจิตรล้วนเป็นผู้ทรงอิทธิพลระดับสูงในกรมการเมือง แต่ท่านเหล่านั้นกลับพึงพอใจและรักษาฐานที่มั่นอยู่ในชั้นยศพลโทมาอย่างยาวนาน
ครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ประการแรกคือเรื่องของความถ่อมตนทางการเมือง การครองยศพลโทในขณะที่เป็นถึงกรรมการกลุ่มการเมือง เป็นการแสดงออกถึงความเท่าเทียม และการทำงานเป็นทีมตามหลักการรวมศูนย์ประชาธิปไตยของพรรค ประการต่อมาคือ การสงวนเกียรติสูงสุดไว้ให้กับกลุ่มผู้นำรุ่นก่อตั้ง หรือโอกาส เพื่อเป็นการให้เกียรติทางประวัติศาสตร์แก่ผู้ที่บุกเบิกการปฏิวัติมาตั้งแต่ยุคถ้ำปล่องที่แขวงหัวพัน ในยุค 38 ปีที่เว้นว่างนี้ ยศพลโทจึงกลายเป็นยศสูงสุดที่ทำงานจริงในสมรภูมิและในคณะรัฐบาล มันกลายเป็นเพดานที่ทุกคนยอมรับร่วมกัน เพื่อรักษาเสถียรภาพภายใน ไม่ให้เกิดการข้ามหน้าข้ามตาระหว่างสายกองทัพและสายการเมือง จนกระทั่งบริบทโลกเปลี่ยนไป ความจำเป็นในการยกระดับรัศมีภาพของกองทัพลาวในเวทีอาเซียนและเวทีโลกจึงกลับมาอีกครั้งนำไปสู่การสิ้นสุดยุคแห่งความถ่อมตนในปี 2018 นั่นเอง
ครับผม หากจะพูดถึงหมุดหมายสำคัญที่ทำให้อาวุธและกองทัพลาวกลับมาถูกจับตามองในเวทีระดับโลกอีกครั้ง ชื่อของพลเอกจันสมรจันยาลาดคือบุคคลที่ต้องถูกจารึกไว้ในฐานะผู้ทลายความเงียบตลอด 38 ปีที่ผ่านมา เพราะนับตั้งแต่ปี 1980 เป็นต้นมา สปป.ลาวไม่เคยมีการประดับยศพลเอกให้กับนายทหารคนใดเลย จนกระทั่งวันที่ 10 ธันวาคม 2018 วันที่ดวงดาวใหญ่รวงข้าวถูกประดับลงบนบ่าของบุรุษผู้นี้อย่างเป็นทางการ การขึ้นสู่ตำแหน่งพลเอกของท่านจันสมรไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการคำนวณอย่างถี่ถ้วนของกรมการเมือง การขุดคุ้ยเส้นทางของท่านจะพบว่า ท่านคือนักยุทธศาสตร์สายประนีประนอมแต่เฉียบขาด ท่านไต่เต้ามาจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงป้องกันประเทศ ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของกองทัพ ในช่วงเวลาที่ลาวกำลังเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน ทั้งภัยคุกคามรูปแบบใหม่ และการคานอำนาจระหว่างมหาอำนาจในภูมิภาค ใช่ครับ ความน่าสนใจที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคือ บารมีทางการทหารที่ท่านสร้างขึ้น ผ่านการกระชับมิตรกับมหาอำนาจอย่างรัสเซียและจีน เราจะเห็นได้ว่าในยุคของท่าน กองทัพประชาชนลาวมีการอัปเกรดอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างก้าวกระโดด ตั้งแต่รถถัง T-72B1 ไปจนถึงการฝึกซ้อมรบร่วมภายใต้รหัส ลาวรัสเซียและลาวจีนที่เข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การได้รับยศพลเอกในครั้งนั้น จึงไม่ใช่แค่การปูนบำเหน็จตามอายุราชการ แต่เป็นการประกาศให้โลกเห็นว่า กองทัพลาวพร้อมแล้วที่จะกลับมามีหัวโขนระดับสูงสุด เพื่อเจรจาในเวทีความมั่นคงโลกอย่างสมศักดิ์ศรี นอกจากนี้ท่านจันสมรยังถูกมองว่าเป็นตัวประสาน10ทิศในพรรคด้วยบุคลิกที่นิ่งสงบแต่ทรงพลังทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบคู่ไปด้วย การประดับยศพลเอกให้ท่านในปี 2018 จึงเปรียบเสมือนการเปิดศักราชใหม่ เป็นการบอกสัญญาณว่าระบบพลเอกของลาวได้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เพื่อรองรับภารกิจที่ใหญ่กว่าเดิมในทศวรรษหน้า ครับผม หากจะพูดถึงหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของกองกำลังป้องกันความสงบ หรือตำรวจ คงไม่มีชื่อใดโดดเด่นไปกว่าพลเอกวิไลล่าคำฟอง บุรุษผู้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ด้วยการเป็นนายตำรวจคนแรกในประวัติศาสตร์สปป.ลาว ที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในชั้นยศพลเอกอย่างเต็มภาคภูมิ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2021 แต่ความจริงที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ท่านไม่ได้เติบโตมาจากสายตำรวจโดยกำเนิด แต่เป็นขุนพลทหารที่ถูกส่งมาเพื่อปฏิรูปงานความมั่นคงภายในโดยเฉพาะ การขุดคุ้ยเส้นทางอำนาจของท่านวิไลพบว่าท่านเคยเป็นหัวเรือใหญ่ในกองทัพประชาชนลาว โดยดำรงตำแหน่งสำคัญอย่าง หัวหน้ากรมใหญ่การเมืองกองทัพ ซึ่งเปรียบเสมือนสมองกลของพรรคในกองทัพ หน้าที่ของท่านในตอนนั้น คือการดูแลความจงรักภักดีและอุดมการณ์ของทหารทั่วประเทศ ด้วยบทบาทที่เด็ดขาดและวิสัยทัศน์ที่แหลมคมทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจให้ข้ามห้วยมาคุมกระทรวงป้องกันความสงบในฐานะรัฐมนตรี
ใช่ครับ เหตุผลที่ท่านได้รับชั้นยศพลเอก ในขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันความสงบนั้น มีนัยยะทางการเมืองที่สำคัญมาก 2 ประการ การยกระดับกระทรวงป้องกันความสงบ ในอดีต ยศพลเอกมักสงวนไว้ให้รัฐมนตรีฝ่ายป้องกันประเทศ หรือทหารเท่านั้น การมอบยศพลเอกให้ท่านวิไลคือการประกาศว่าตำรวจและทหารมีเกียรติและอำนาจเท่าเทียมกัน ในการพิทักษ์พรรคและรัฐ ความไว้วางใจสูงสุดจากศูนย์กลางพรรค ในฐานะกรรมการกรมการเมือง ท่านวิไลคือมือขวาที่ดูแลความสงบเรียบร้อยทั่วประเทศ ทั้งการปราบปรามยาเสพติด การรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดน และการบริหารความมั่นคงในช่วงวิกฤตการณ์ต่างๆ ภาพที่ท่านวิไลเข้ารับการประดับยศจากท่านประธานประเทศในวันนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการปูนบำเหน็จรางวัล แต่มันคือการยืนยันว่าท่านคือผู้กุมบังเหียนความมั่นคงภายในที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคหนึ่ง เป็นบุรุษเหล็กที่มีสายสัมพันธ์เหนียวแน่นทั้งในค่ายทหารและในกรมตำรวจ ซึ่งหาได้ยากยิ่งในโครงสร้างอำนาจของลาว การปรากฏตัวของพลเอกคนที่ 4 ท่านนี้ จึงเป็นการปิดฉากยุคสมัยที่พลเอกมีเพียงสายทหาร และเปิดประตูสู่ยุคที่ความมั่นคงภายใน คือหัวใจหลักของความอยู่รอดของชาติ
ครับผม และหากจะกล่าวถึงพลเอกคนที่ 5 แห่งประวัติศาสตร์สปปลาว ชื่อของท่านพลเอกคำเลียงอุทไกสอนไม่ได้เป็นเพียงการปรากฏตัวของผู้นำกองทัพคนใหม่ แต่คือบทพิสูจน์ของการผสมผสานระหว่างสายเลือดแห่งการปฏิวัติ และฝีมือการบริหารยุคใหม่อย่างลงตัวที่สุด การประดับยศพลเอกเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2026 ที่ผ่านมา ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ถูกจับตามองอย่างมาก การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเดินทางที่ถูกหล่อหลอมมาอย่างเข้มข้นจากสมรภูมิและห้องยุทธศาสตร์
ครับ เจาะลึกลงไปในเส้นทางรับราชการ ท่านคำเลียงไม่ได้ไต่เต้าขึ้นมาด้วยชื่อเสียงของตระกูล แต่เขาผ่านบททดสอบจากระดับล่างขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เคยดำรงตำแหน่งสำคัญทั้งในส่วนของกรมใหญ่เสนาธิการกองทัพ และการลงพื้นที่บริหารในระดับท้องถิ่น ที่ทำให้เขาเข้าใจหัวใจของสงครามประชาชน และการป้องกันประเทศในยุคปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้ท่านคำเลียงโดดเด่น จนได้รับความไว้วางใจจากกรมการเมืองศูนย์กลางพรรคให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศ คือวิสัยทัศน์ที่ต้องการปรับปรุงกองทัพประชาชนลาว ให้มีความทันสมัย Modernization ท่ามกลางบริบทโลกที่เปลี่ยนไป ท่านเน้นย้ำเรื่องการใช้เทคโนโลยี การทูตฝ่ายทหาร และการรักษาเสถียรภาพตามแนวชายแดนอย่างเคร่งครัด
ใช่ครับ การได้รับยศพลเอกในวัยที่พละกำลังและสติปัญญายังเต็มเปี่ยมเช่นนี้ สะท้อนให้เห็นว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาวกำลังวางตัวท่านเป็นเสาหลักคนสำคัญ ที่จะประคับประคองความมั่นคงของชาติไปอีกยาวนาน ยศพลเอกที่ประดับบนบ่าของท่านในวันที่ 30 มกราคม 2026 ที่ผ่านมา ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ถูกจับตามองอย่างมาก การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเดินทางที่ถูกหล่อหลอมมาอย่างเข้มข้นจากสมรภูมิและห้องยุทธศาสตร์
สุดท้าย หากจะมองย้อนกลับไปในรอบหลายทศวรรษที่ผ่านมา การปรากฏตัวของพลเอกทั้ง 5 ท่านในประวัติศาสตร์สปปลาว ไม่ใช่เพียงเรื่องของการปูนบำเหน็จรางวัลตามอายุราชการ แต่คือรหัสลับทางการเมืองที่บอกให้รู้ว่าทิศทางของประเทศกำลังจะก้าวไปทางไหน เมื่อเราขุดคุ้ยให้ลึกลงไป เราจะพบว่านี่คือการวางหมากที่แยบยลของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ในการรักษาเสถียรภาพสูงสุด ในอดีต ยุคของพลเอกคำไตสีพันดอน และพลเอกสีสะหวาดแก้วบุญพันธ์คือยุคแห่งการรวบรวมแผ่นดิน และวางรากฐานระบอบใหม่ ยศพลเอกในขณะนั้น คือเครื่องหมายของอำนาจเบ็ดเสร็จ ที่ต้องรวมศูนย์อยู่ที่ศูนย์กลางพรรคเพียงจุดเดียว เพื่อป้องกันความแตกแยกหลังสงคราม แต่หลังจากนั้น ลาวกลับว่างเว้นตำแหน่งพลเอกไปนานเกือบ 40 ปี ซึ่งไม่ใช่เพราะขาดแคลนคนเก่ง แต่เป็นความจงใจที่จะใช้ระบบคณะกรรมการในการบริหารกองทัพ เพื่อไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่ง มีบารมีเหนือระบบพรรคมากเกินไป
ครับ การกลับมาของยศพลเอกในยุคปัจจุบัน เริ่มจากพลเอกจันสมรจันยาลาด ตามมาด้วยพลเอกวิไลหล้าคำฟอง และล่าสุดกับพลเอกคำเลียงอุทไกสอนในปี 2026 นี้ คือสัญญาณชัดเจนว่า ลาวกำลังเผชิญกับความท้าทายใหม่ในภูมิรัฐศาสตร์โลก การมีแม่ทัพที่ได้รับอำนาจเต็ม Full General เป็นการส่งสารไปยังมิตรประเทศและประเทศเพื่อนบ้านว่า กองทัพลาวมีความเป็นปึกแผ่น และมีเอกภาพภายใต้การนำที่เข้มแข็ง ที่น่าสนใจคือ การข้ามสายงานและการสืบทอดทางอุดมการณ์พลเอกในยุคหลังไม่ได้คุมแค่กำลังทหาร แต่ยังควบรวมอำนาจในการบริหารงานปกครอง และงานป้องกันความสงบภายใน สายตำรวจ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า ในอนาคต ลาวจะเน้นความมั่นคงรอบด้าน Comprehensive Security ทั้งเรื่องชายแดน การปราบปรามยาเสพติด และการรักษาความสงบในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังขยายตัว ใช่ครับ ตัวเลข 5 พลเอกจึงไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือเข็มทิศที่บอกว่า ลาวจะยังคงยึดถือความมั่นคงภายใต้การนำของพรรคเป็นอันดับหนึ่ง โดยมีกองทัพเป็นกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่งที่สุด บทสรุปของเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ แต่คือการยืนยันว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด อำนาจที่แท้จริงในลาว จะถูกสงวนไว้ให้แก่ผู้ที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างเข้มข้นที่สุดเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ครับ เรื่องราวของ 5 คนเอกแห่งสปปลาว ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเลื่อนยศตำแหน่งทั่วไป แต่คือบันทึกประวัติศาสตร์การเมือง การทหาร และการวางหมากอำนาจที่แยบยลที่สุดของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว จากยุคบุกเบิกของท่านคำไต สู่ยุคสมัยใหม่ของท่านคำเลียง ข้อมูลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ดวงดาวบนบ่านั้น แบกรับภาระหน้าที่และความมั่นคงของชาติเอาไว้อย่างหนักแน่นเพียงใด หากคุณหลงใหลในเรื่องราวเจาะลึกที่หาอ่านได้ยาก ประวัติศาสตร์ที่ยังมีลมหายใจ และการวิเคราะห์โครงสร้างอำนาจในอาเซียนแบบตรงไปตรงมาเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเจาะลึกในตอนต่อๆไปที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม